จะถามกันทำไม ไม่ว่าจะคิดสงสารหรือเกิดเกรงใจ จะเป็นอะไร ก็เหมือนว่าทำให้ฉันยิ่งช้ำสิ่งที่ฉันนั้นคิดในใจ ยิ่งมีคำลาได้สั้นเท่าไร ยิ่งดี
หากวอนขออย่าทิ้งกันไป จะทำให้เปลี่ยนใจไหม
หากจะฉันเหมือนเธอ ไม่ยอมคุกเข่า
จะทำให้เราเป็นเหมือนดังเดิมได้ไหม เธอ
อย่าถามได้ไหมรู้สึกยังไง อย่าถามว่าฉันจะคิดยังไงจะอยู่ยังไง ถ้าเธอจะไป จะถามกันทำไม ไม่ว่าจะคิดสงสารก็เกิดในใจ จะเป็นอะไร ก็เหมือนว่าทำให้ฉันยิ่งช้ำ สิ่งที่ฉันคิดในใจ
สิ่งที่ฉันนั้นคิดในใจ
และสิ่งที่ฉันนั้นคิดในใจ
ยิ่งมีคำลาได้สั้นเท่าไร
ยิ่ง
ซานิครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ
นึกว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วเพลงนี้นะครับ
นี่อย่าเพิ่ง blocking เขา blocking ไม่เคยให้เราได้กันเลยนะคะพี่ขาบล็อกพาสวนไปอุ้ยขอบคุณนะคะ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  เอ่อเดี๋ยวฟัง
แขกรับเชิญคนแรกนะครับซานินะครับสุดสวยของเรานะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คือต้องรีบแนะนำเพราะว่ากลัวจะจำหน้าเดิมไม่ได้นะคะ นะ happy กับหน้าใหม่นะคะชอบจังเลย เวลาที่แบบว่าเขาควรจะให้รางวัล award กับหนูทำไมหนูไม่เคยได้ศิลปินหน้าใหม่หนูไม่เข้าใจ
เพราะว่าหนูหน้าใหม่ทุกปีเลย
ถูก คอนเสิร์ตหน้าพี่ก็เรียกหนูได้นะคะไม่มีใครตรงนี้จำหนูได้สักคนเลยค่ะ เออเออวันนี้นะคะดีใจมากต้องบอกก่อนว่าดีใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตนะคะ ETC Journey ถือว่าเป็น ETC featuring กับ อี ที ก็แล้วกันนะคะ
เล่นตัวเองเยอะเลยนะเล่นตัวเองอย่างเดียวเลย
happy เนาะ เอาไม่กัดตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โซ่กัดก่อนหนูก็เลยต้องกัดตัวเองไว้ก่อนเอ
วง
อ
วงที่จะไปทันอะไรน้องครับ
หนูอย่างนี้หนูขึ้นมาคอนเสิร์ตกว่าจะได้คุยกับพี่ตัวเป็นๆมันก็ยากมากเลย ดมนิดดมหน่อยอย่ามาทำเขินนะเราน่ะ
ไม่ได้เขินไม่ได้เขิน
ไม่ได้เขินนะเออนี่หนูต้องพูดคุยกับพี่นิดนึงคือหลายๆคนเขาก็คงรู้แล้วแหละว่าคอนเสิร์ต
ครับ
อี ที ซี เนี่ย
อือฮึ
มีเอ่อวง ETC มีความเป็นมาอย่างไงแต่ว่าสำหรับตัวหนูเนี่ยหนูรู้จักพี่ตอนหนูยังตัวเท่านี้เลย
อุ้ย
หนูคุกเข่า
อะไร
หนูพูดเล่น
กี่กี่ปีมาแล้วเอ้ยพี่ไม่ถามเรื่องปีว่าไม่ถามดีกว่าว่ากี่ปีมาแล้ว
หลายหลายปี หลายปีหนูประมาณสิบขวบแบบพวกพี่ก็ดังแล้วอ่ะ
เพิ่นพี่เข้าวงการเร็วกันครับ
อ๋อ
สิบกว่าพี่ก็เข้ากันแล้ว
เหรอเหรอเหรอให้เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าความเป็นมาของวง ETC เป็นยังไงกันบ้างคะ
อ่าถ้าพูดถึงความเป็นมาเนี่ยพี่มีผู้เชี่ยว
ค่ะ